งามขนาดเลย หลายคือเก่าจ้ะพี่น้อง หลายกว่ารอบที่แล้วเนาะ
จ้า
เนี่ย
นี่ในตะกร้าก็มี
ว้ายขนาดพี่น้อง มดแดงขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ มดแดง เป็นตาแซ่บขนาดจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง ใส่หมกอึหรือใส่อันฟักทองเนาะจ้ะ แล้วก็หมากอันบวบงูเงี้ยวจ้ะ หมากบวบงู ผักแมงจิงหรีด โอ้ย ผักกะแยงหอมๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวดอกนี่ ออกสวยมากเลยคุณนะ คุณนะ ออกงามคักขนาดพี่น้องจ้ะ ออกได้งามขนาดเลย รอบนี้ป๊าด แหนงน้องเอ้ยคุณนะ แหนงเป็นแหนงเลยคุณนะ งามคักขนาดเลยจ้ะ งามแท้งามบ้าเลยรอบนี้คุณนะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สุผู้สุคนจ้า ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า ถึงเวลาหักแหนงหน่อไม้ด้วยจ้าพี่น้อง งามขนาดเลยรอบนี้เนาะนางเนาะแต่ฝนบ่ตกใส่ด้วยจ้าพี่น้อง
จ้า แต่แหนงอวบอยู่เด้
แต่แหนงอวบแต่สวยจ้ะ มามามา มาหักกันเลย โอ้ย งามคักขนาดเลย หน่อไม้หน้าแล้ง
แต่ก็อวบดีเนาะ
จ้า อวบดีเนาะ พี่น้องจะเอาได้หมดเลย แหนงบ่ต้องหั่นเลย นี่ เห็นไหมลูก
เห็นจ้า
บ่ถามบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง มา ถึกมาใกล้ๆจ้าลูก มา น้อยก็สิหักทิ่ม เห็นอยู่บ่น้องนี่
เห็นจ้า
จะมา งามขนาดเลย อ่อนซ้อนคักจ้ะพี่น้อง
แหนงพอดีกิน
เนาะ แซ่บๆเลยเนาะ
จ้า บ่ยาวโพดแล้วก็บ่สั้นโพดจ้ะ
พอดีงามเลย อันนี้บ่เอา หักออกมาแต่ก่อนเลย
หักไว้ให้มันออกใหม่
ต้องตัดแต่งอะ เก็บมาเรื่อยๆ โอเค สวยๆ
อ้าว ความ
อะไร
ได้แล้ว
เอานะ จุ่มเดียวนี่ก็พอแกงแล้วน้องเนาะ
จ้า
เนี่ย เอาให้เท้าออก เดี๋ยวเนาะ แป๊บนะ มา เถิบมาลูก ตีเอาหัวเจ้าของ พี่โอ้ย พี่ นี่ก็อยู่ในแล้วตัวไหน บอกค่ะ ไป น้อยกว่า ก็มาพี่ รุ่นนี้แกงพอดีแซ่บเนาะนางเนาะ
จ้า
<laughs> ไป ไปดู ไปโอ้ยพุ่นลงมา พุ่นไปเลย เห็นไหมลูก โอ้ย งามขนาดนั้นเนาะ
เต็มแล้ว
โอ้ มาปะ งามนะ โอ้ ตัวพี่นะ มานะ โอ้โหนะ สมหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ ได้หลายขนาดนั้นนางเนาะพุ้นนะ
เต็มตะกร้าแล้ว
เอ้ย เลยรอบนี้ งามๆ ทั้งนั้น เห็นไหมลูก เห็นบ่ แหนงใหญ่นี่ มา แค่นี้ แมงปีกนั่นเลย บ่ต้องทุบเลยรถเลย พี่น้องเอาไป เห็นไหมลูก เห็นไหมลูก
อืม
เอาไป
เอาเลย
กำลังแตกเนาะน้อง
จ้ะ
มาพี่เลย
เอาเลย
มาพี่
ถือกล้อง
<laughs> ป้าทับกล้องบ่ เอาก็เอา เห็นไหมลูก
เห็นจ้ะ
มาสิ มาพี่ ต้น ไป อวบขนาดเลย ไป เอาทางพุ้นลูก ไป ตรงนู้น เป็นอะไรบ่เนี่ย หักแหนงหน่อไม้ก็ได้ เดี๋ยวเนาะ เห็นไหมข้างบน มาดิ มาดิ อวบขนาดเลย ตัวนี้ฮะ แกงแบบนี้ค่ะบ่ต้องทุบเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยแซ่บขนาดนั้นเลย เห็นไหมเนาะ
เห็นจ้ะ
งามเนาะจ้ะ โอ้ได้หลายค่ะขนาดเลยคน เห็นจ้ะ อันนี้ก็อ้วก สองกอ
อวบ
สองกอสองสุม หลายๆคือเก่าจ้ะพี่น้อง หลายกว่ารอบที่แล้วเนาะ
จ้ะ
เนี่ย
นี่ในตะกร้าก็มี
ว้ายคนพี่น้อง ไปปอกหรือสิไปแกงหรือบ่แกงก็ค่อยมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง
จ้า
ไป ได้สองถาดคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นนะ รอบที่แล้วได้บ่หลายปานนี้อันนี้ออกหลายคักขนาดเลยรอบนี้ เก็บสองถาดคือเก่า แต่การเนงจะออกกว่าเดิม เนงคือออกก็ยังจ้ะพี่น้อง รอบนี้สิแกงพี่ให้น้องเป็นเบิ่งเด้อรอบนี้ สองถาดคือเก่า รอบที่แล้วมันได้ถาดเดียว ออกไม่ค่อยหลายรอบที่แล้วมันเร่งโพดจ้ะพี่น้องทาง ภาคใต้เนี่ย แต่ก็ยังหนาวอยู่คือเก่าน้อยๆเนาะ
จ้า แมงอวบๆจ้าเนาะ
แกงแซ่บๆเนาะ ใส่อีเหน่าจักหน่อย
มีไข่มดแดงใส่ไข่มดแดงเนาะบ่มี
มีอะไร โอ้ยงามคักขนาดเลย โอ้ย งามคักงามแน่ เท่ากับได้สองถาดเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย รุ่นนี้สาวลงสิเอาไปแกงแล้วจ้ะพี่น้อง ว่าแต่สิบ่แกงพี่น้องเอ้ย พี่น้องมันก็บอกให้แกงเบิ่งหน่อยเด้อ แกงให้เบิ่งหน่อยเด้อ ว่าสิบ่แกงแล้วเมื่อกี้นี่ น้องนุ้ยผัดอยากกินแกงหน่อไม้ แกงนะแม่ว่าซั่น มีไข่มดแดงนำเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย ไข่มดแดง มีจิ้งหรีดซื้อในตลาดเด้อจ้ะพี่น้อง ฟักทอง อุ้ย มีแต่ของแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า มานี่ นี่ก็มาหมากบวบงูจ้ะพี่น้อง น้องนุ้ยว่าใส่รสแม่แซ่บคือกันว่าซั่น แกงมายุมายะเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ก็เป็นตาแซ่บคือเก่า ใส่ผักขะแยงกับผักขะแยงแบบอันนั้นเด้อจ้ะพี่น้อง ตากแห้งมาแต่บ้าน นี่จ้ะ หอมคือเก่าจ้า ขาดบ่ได้ก็คือ นี่เด้อจ้ะ น้ำใบยะนาง ที่แกงหน่อไม้ใส่แล้ว ใส่นะจ๊ะเนาะพี่น้อง ข้าวเบื่อ คนโกเลโกเลซะก่อน คนนะ เกี่ยวยวนๆ น้ำใบยะนางเด้อจ้ะพี่น้อง เอ้า
จ้า
ปลาแดกก่อน จักสองเจ้า ฟักทองลงไปจ้ะพี่น้อง น้ำดำๆ บ่แม่นน้ำหยังเด้อจ้ะ น้ำยานางพุ่นน่ะ แหนงใหญ่ข่อยก็ทุบแน่ ถ้าแหนงน้อยข่อยก็บ่ได้ทุบเด้อจ้ะพี่น้อง สาวลงบ่ได้ทุบเด้อ แหนงน้อย ทุบแต่แหนงใหญ่จ้ะ ผู้ใดบ่กินแมงก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ บอกงูกัน ใส่ลงไปเลย นะ จักหน่อยก่อน อ้าว พอ มดแดง ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ มดแดง เป็นตาแซ่บขนาดจ้ะพี่น้อง
ถ่ายยูทูบรัวแกงหน่อไม้
มันยังเหี่ยวยังหอมคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง น้าสาวมันส่งมาให้แต่บ้าน อยู่ทางนี้ปลูกตายหมด พอแห้งแล้งแล้วก็ตายหมดเลย อืม หอมขนาดพี่น้องจ้ะ เนี่ย เป็นตากินอยู่บ่จ้า พุ่นน่ะ แกงหน่อไม้ทุบแหน่บ่ทุบแหน่เนาะจ้ะ ตอนทุบตอนบ่ ตอนต้มก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้ะ ตอนแรกก็ว่าสิบ่แกง ลูกสาวแกงเลยแม่เอ้ย แกงให้เพิ่นเบิ่งแหน่ นี่จ้ะ เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้ะพี่น้องจ้า จ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง ใส่หมากอึหรือใส่อันฟักทองเนาะจ้ะ แล้วก็หมากอันบวบงูเงี้ยวจ้ะ หมากบวบงู ผักแมงจิงหรีด โอ้ย ผักกะแยงหอมๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวได้จ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวลุงด้วยนะจ้า ขอบคุณหลายจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า ไข่มดแดงตึงแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นของสาวลุงหาเอง ของแม่สาวปุ้ยจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง